ฆาบี เกร์ร่าเป็นใครเก่งแค่ไหนทำไมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจกระชากตัวไปร่วมทีมเติมเต็มแดนกลางสู้ศึกในซีซั่นหน้า สวัสดีท่านครับขอรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวแล้วก็คอนเทนต์ลูกหนังจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับโดยเรื่องราวที่เราจะไปพูดถึงวันนี้ขอไปเกาะติดสถานการณ์ของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับโดยเฉพาะทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆในตลาดซื้อขายนักเตะเลยนะครับหลังจากที่ปิดดีลคว้าตัวมาติอุส กุนย่าเพลย์เมเกอร์เลือดแซมบ้าย้ายมาจากวูฟแฮมตันยูไนเต็ดพร้อมกับสวมหมายเลข10นะครับส่วนเป้าหมายรายที่2อย่างไบรอัน เอเบโมนะครับปีกแล้วก็ตัวรุกทีมชาติแคเมรูนของสโมสรเบรนท์ฟอร์ดที่มีข่าวมาตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ไม่มีท่าทีนะครับว่าจะปิดดีลได้สักทีนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ทุกสื่อจากของอังกฤษเนี่ยเขาระบุนะครับว่าแค่ค่าตัว55ล้านปอนด์ก็น่าจะทำให้ทางเบรนท์ฟอร์ดใจอ่อนปล่อยตัวเอโบโมมาค้าแข้งในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแต่ตอนนี้ผ่านไปเดือนกว่าเดือนเศษๆแล้วนะครับไม่มีท่าทีเลยนะครับว่าเบรนท์ฟอร์ดจะยอมรับข้อเสนอของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยื่นไปหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็มากกว่า55ล้านปอนด์ด้วยนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่าปีศาจแดงเนี่ยตกเป็นข่าวนะครับกับนักเตะกองกลางดีกรีทีมชาติสเปนรุ่นเล็กนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะปิดดีลได้ด้วยครับเขาคนนั้นก็คือฆาบี เกร์ร่านั่นเองนะครับโดยฆาบี เกร์ร่าปัจจุบันเนี่ยอายุ 22 ปีนะครับเป็นกองกลางดีกรีทีมชาติสเปนรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีแล้วก็ที่สำคัญมีประสบการณ์มากมายนะครับเพราะว่าต้นสังกัดของเขาก็คือบาเลนเซียเป็นสโมสรชั้นนำนะครับของศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับแต่อย่างไรก็ตามด้วยวัย 22 ปีเนี่ยแต่ทางฆาบี เกร์ร่าเนี่ยต้องบอกว่าเขาลงสนามให้บาเลนเซียไปเกือบ 100 นัดแล้วนะครับปัจจุบันลงเล่นไป 82 นัดยิงไป 8 ประตูโดยเส้นทางของฆาบี เกร์ร่านะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจไม่น้อยเพราะว่าเขาเริ่มต้นอะคาเดมี่ของสโมสรเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัลนะครับก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมเยาวชนของทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียในปี 2019 นะครับลงเล่นทีมสำรองให้บาเลนเซียครั้งแรกเมื่อปี 2021 นะครับแล้วก็เล่นทีมชุดใหญ่ของบาเลนเซียปี 2022 ในศึกโกปาเดเลนะครับจากนั้นเขาก็ได้ลงสนามให้กับบาเลนเซียมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับปัจจุบันปี 2025 อย่างที่บอกไปเขาลงเล่นรวมไปถึง 82 นัดยิงไป 8 ประตูนะครับแล้วก็เป็นกองกลางดีกรีทีมชาติสเปนตั้งแต่ U19 จนถึง U21 นะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยถูกเลือกให้เป็นกัปตันทีมของทีมชาติสเปนรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีอีกด้วยนะครับนั่นแสดงว่าฝีเท้าของเขานอกจากจะดีแล้วเนี่ยยังมีความเป็นผู้นำสูงด้วยนะครับสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยเขาเล่นกองกลางนะครับแต่ว่าเล่นได้ทั้งตัวโฮบอลนะครับเล่นคล้ายๆเป็นตัวเชื่อมเกมอะไรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นของเขาก็คือ เขามีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็สามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้จ่ายบอล killer pass ได้นะครับแล้วก็มีลูกยิงที่ผมว่าอันตรายมากนะครับยิงประตูได้หลากหลายครับยิงแรงก็ได้ยิงแบบเทคนิคก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาเคยได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของลาลิก้านะครับอายุต่ำกว่า 23 ปีเมื่อเดือนกันยายนอีกด้วยนะครับแสดงว่านักเตะรายนี้ฟอร์มการเล่นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อไปดูค่าตัวโดยประมาณจากเว็บไซต์พวก Transfer Market เนี่ยเขาก็ได้ระบุนะครับว่าค่าตัวของเกร่าอยู่ประมาณ 25 ล้านยูโรแต่ว่าทางบาเลนเซียเนี่ยตั้งค่าตัวของเขาสูงถึง 100 ล้านยูโรนะครับซึ่งตอนนี้มีทาง AC มิลานนะครับได้ยื่นข้อเสนอ 16 ล้านยูโรให้กับบาเลนเซียแต่โดนบาเลนเซียปฏิเสธเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งค่าตัวเมื่อแมนยูกระโดดเข้ามาสนใจเนี่ยเพราะว่าค่าตัวน่าจะพุ่งไปประมาณ 30 ถึง 50 ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งแน่นอนว่าฝีเท้าของนักเตะรายนี้ผมบอกเลยว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่น่าจับตามองมากแล้วก็ผมว่าเป็นกองกลางที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับได้ทั้งความสดแล้วก็เทคนิคที่ยอดเยี่ยมนะครับอย่างไรก็ตามถ้าแมนยูจะเดินเครื่องคว้านักเตะรายนี้จริงๆผมว่าไม่ยากเกินไปครับเพราะว่าบาเลนเซียเองก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะครับอยู่ที่แมนยูจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครลับที่มีข่าวกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งถ้าราคาไม่แพงจนเกินไปผมว่านักเตะคนนี้ตอบโจทย์แล้วก็น่าจะช่วยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะการเสียทางคริสเตียนอีริกเซนออกจากทีมไปนักเตะคนนี้อย่างเกร่าก็น่าจะทำให้มาเติมเต็มแทนได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับก็ต้องมารอดูว่าแมนยูจะปิดจ็อบกับคาบี้เกร่าได้หรือเปล่าหรือว่าดีลนี้จะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเพื่อปั้นราคานักเตะให้มีสูงขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองครับเพราะว่านักเตะที่มีข่าวกับแมนยูคนใดมักจะมีค่าตัวพุ่งแล้วก็แฟนบอลทั่วโลกรู้จักแล้วก็จะพยายามหาคลิปแล้วก็จะกลายเป็นที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ